เพจลงมือทำของผมในตอนนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของ คำว่าผลลัพธ์นะครับ ความล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาด แล้วแต่นะครับว่าเราจะนิยามสิ่งต่างๆที่ผมกำลังจะพูดถึงตรงนี้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนิยามว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ในโลกนี้เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุและผลในตัวมันเองนะครับแล้วก็เรียกว่ามันมีจุดมุ่งหมาย หรือว่ามันมีเหตุและผลอย่างที่บอกแหละภาษาธรรมะเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญบางทีอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรมเรื่องของอะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่ง มันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเพื่อนๆลองคิดลักษณะกรณีแบบนี้ก็ได้นะครับว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังนะครับอาจจะเป็นทำธุรกิจนะครับแล้วก็ ไปถึงขั้นเจรจานะครับกับทางคนที่จะว่าจ้างแล้วนะครับมีการคุยกันเรียบร้อยว่าเซ็นสัญญาแล้วด้วยนะครับว่าจ้าง อะไรก็ตามเนี่ยแต่ถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเกิดการยกเลิกสัญญาขึ้นมานะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะให้เป็นแบบนั้นนะครับใครคนนั้นเนี่ยอาจจะคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันช่างเป็นเรื่องที่ อาจจะมองว่าไม่ยุติธรรมหรือว่าเป็นเวรกรรมของตัวเองนะครับที่เกิดขึ้นเขาอาจจะมองไปถึงว่าเอ๊ะเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าตอนที่เขาไปคุยเนี่ยเขาอาจจะคุยอะไรไม่ดีหรือเปล่า วันที่ไปคุย อาจจะแต่งตัวไม่ดีไหมหรือว่าเตรียมเอกสารไปไม่พร้อมนะครับแล้วทำให้การเจรจาในวันนั้นเนี่ยคนที่จะว่าจ้างเนี่ยอาจจะไม่ประทับใจนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการยกเลิกสัญญาในเวลาต่อมา ลักษณะอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าหรือคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องความผิดพลาดหรือความล้มเหลวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆผมอยากจะให้เพื่อนๆมองว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุและผลในตัวมันเองนะครับมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ได้คนที่จะว่าจ้างเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจนาทีสุดท้ายด้วยเหตุผลว่าอาจจะไปเจอคู่สัญญาคู่ใหม่ที่ถูกชะตากว่าอาจจะให้ราคาที่ดีกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันมีเหตุผลมากมายที่เกิดขึ้น ความ เรียกว่าอะไรดีความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลวก็ได้ที่ใครสักคนหนึ่งนิยามขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเขาใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆมองแบบนี้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปถูกไหมครับ สำนวนของฝรั่งเขาก็จะบอกว่าเหมือนรั้วบ้านเนี่ยพังไปแล้วนะครับ เราทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้จะเสียใจเนี่ยรั้วบ้านมันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมทางเดียวก็คือไปซ่อมมันซะแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าคนที่เป็นนักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของความผิดพลาดหรือความล้มเหลวนะครับเขาจะมองว่ามันเป็นผลลัพธ์ หนึ่งเท่านั้นเองอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อนๆในโลกทางโลกเนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องความสำเร็จเขาก็บอกว่าเป็นผลลัพธ์ในทางที่เขาต้องการแต่ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดหรือมันล้มเหลวเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะมองว่าเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่ต้องการ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อผลลัพธ์มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นไปในทางที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเขาก็เพียงแต่ย้อนกลับไปนะครับ ตรงต้นทางก็คือไปเปลี่ยนกระบวนการในการทำใหม่เท่านั้นเอง ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เราไม่ต้องการเราก็กลับไปย้อนทำใหม่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการแต่เป้าหมายยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของให้เปลี่ยนมุมมองความคิดในเรื่องของความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลวเนี่ย เป็นเรื่องของผลลัพธ์ดีกว่านะครับ ใช้คำว่าเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ แล้วก็เราก็เปลี่ยนวิธีมันซะนะครับ เพื่อนๆลองนึกถึงกรณีของเอดิสันก็ได้ที่ประดิษฐ์หลอดไฟที่เรามีไฟฟ้าใช้ทุกวันเนี่ย เอดิสันต้องทดลองนะครับ คนทั่วไปมองว่าล้มเหลวมาเป็นพันๆครั้งนะครับ แต่เอดิสันบอกว่าไม่ได้เป็นความล้มเหลว แต่มันเป็นผลลัพธ์ ที่มันไม่ได้ ทำให้เกิดไฟฟ้า แล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้วิธีการ เป็นพันๆวิธีที่มันจะไม่เกิดไฟฟ้าถูกไหมครับ มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นความสำเร็จต่างหากเป็นผลลัพธ์ที่เรารู้ว่า ถ้าเรานำธาตุตัวนี้หรือนำโลหะชนิดนี้มารวมกันแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดไฟไม่เกิดแสงเห็นไหมครับ เขาไม่ได้มองเป็นเรื่องของความล้มเหลวหรือความผิดพลาด แต่เขามองเป็นเรื่องของผลลัพธ์ไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ ถ้ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มนุษย์เราหรือคนเราเนี่ย เรียนรู้ จากประสบการณ์ในอดีตนะครับ สิ่งต่างๆ บางอย่างที่เราจะรู้มากกว่าเมื่อวาน รู้มากกว่าเมื่อ2วันที่แล้ว รู้มากกว่า1สัปดาห์1เดือน1ปีที่แล้ว สิ่งนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ สิ่งต่างๆที่เราทำไปแล้วเนี่ย เมื่อมันไม่สำเร็จหรือมันไม่ได้เป็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการเนี่ยอย่าไปมองเป็นเรื่องล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาดนะครับ แต่ให้เรามองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้ว่าถ้าเรายังทำแบบนั้น ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบที่เราไม่ต้องการ ฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ก็บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าทุกๆ ครั้งที่อะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ย ล้มความคิดนะครับว่าเป็นความผิดพลาดเลิกล้มไปเลยนะครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาด มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นแต่เพียงวิธีที่ทำให้เรารู้ว่าผลลัพธ์ให้มองเป็นเรื่องผลลัพธ์เลยนะครับ สิ่งต่างๆที่เราตั้งใจไว้ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันก็คือผลลัพธ์ และมันเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ ทางแก้ของเราก็คือเราก็เพียงแต่เปลี่ยนนะครับวิธีการย้อนกลับไปนะครับ เราเปลี่ยนวิธีการทำใหม่ พรุ่งนี้ลองดูใหม่ด้วยวิธีใหม่ ด้วยเป้าหมายที่เราตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนวิธีใหม่ แน่นอนว่าผลลัพธ์มันก็จะต้องออกมาใหม่ แต่ออกมาในรูปแบบไหน เราต้องมารอดูต่อถูกไหมครับ ถ้าผลลัพธ์ออกมาในลักษณะที่เราต้องการก็ถือว่าสำเร็จ ถือว่าชัยชนะถึงเส้นชัยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ความล้มเหลว มันเป็นแต่เพียงผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ แล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าถ้าทำแบบนี้อีก มันก็จะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ เราก็เพียงแต่หาวิธีการใหม่ๆ ไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมมองในแง่ของ สิ่งต่างๆที่มันไม่ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ยเลิกนะครับเลิกคิดว่าเป็นความล้มเหลวหรือความผิดพลาดให้เรามองว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการฉะนั้นแล้วต่อไปนี้เนี่ยการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆนะครับก็ลองคิดดูนะครับว่าตั้งไว้อยู่บนเส้นทาง ความคิดแบบนี้ได้เลยนะครับว่า ไม่มีคำว่าผิดพลาดไม่มีคำว่าสำเร็จก็ได้ไม่มีทั้งผิดพลาดไม่มีทั้งสำเร็จมันมีแต่ผลลัพธ์ให้เราคิดไว้ในใจนะครับว่ามันมีแต่แค่คำว่าผลลัพธ์ ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราต้องการนั่นคือผลลัพธ์ที่เราต้องการ ก็คือชัยชนะ แต่ถ้าทำออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการมันก็คือผลลัพธ์เหมือนกันแต่เป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ เราก็เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการนะครับย้อนกลับไปเปลี่ยนวิธีการ ถ้าเป็นการทดลองทางเคมีก็คือกลับไปตัวตั้งต้นนะครับเราใช้สารเคมีชนิดใหม่ผสมกันขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้ได้ธาตุ หรือให้ได้เคมีอย่างที่เราต้องการอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ เปลี่ยนมุมมองนะครับผมอยากให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า ไม่มีคำว่าผิดพลาด ไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับมันมีแต่ผลลัพธ์ เมื่อคิดแบบนี้แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นและสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะครับเพราะมันจะไม่มีคำว่าล้มเหลวแล้วมันมีแต่ผลลัพธ์ที่เราต้องการกับไม่ต้องการนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่ผมจะนำมาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตลองไปฝึกดูนะครับเรื่องแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปเมื่อเราได้แง่คิดดีๆแล้วเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอีกครั้งหนึ่งทิ้งท้ายสำหรับคลิปเพจลงมือทำในตอนนี้นะครับ ให้เราลองจูนใหม่นะครับคิดใหม่ว่ามันไม่มีความล้มเหลวและไม่มีความสำเร็จก็ได้มันมีแต่ผลลัพธ์เราทำอะไรออกมาก็ตามนะครับถ้ามันเป็นอย่างที่เราต้องการนั่นก็คือผลลัพธ์และเป็นผลลัพธ์ที่เรา ยินดีกับมันแต่ถ้าทำอะไรลงไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับมันก็คือผลลัพธ์เหมือนกันแต่เป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการวิธีการแก้ก็เพียงแต่ว่ากลับไปตั้งต้นนะครับแล้วปฏิบัติลงมือปฏิบัติใหม่หาวิธีใหม่ในการทำนะครับเพื่อจะรอดูผลลัพธ์ที่ตัวใหม่นะครับที่เกิดขึ้นว่ามันจะเป็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการไหมถ้าไม่ใช่ก็ย้อนกลับไปใหม่นะครับเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ในการทดลองนะครับกลับไปตั้งต้นใหม่เปลี่ยนวิธีการใหม่เปลี่ยนเคมีเปลี่ยนสูตรใหม่เปลี่ยนโลหะเปลี่ยนธาตุใหม่เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาทิ้งให้เพื่อนๆนะครับนำไปขบคิดกันต่อสำหรับเพจลงมือทำในตอนนี้นะครับก็เมื่อได้ความคิดอย่างนี้ไปแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับก็ให้สนุกกับชีวิตนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับเพจลงมือทำตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับ